Hit the road, Jack. Don't you come back no more, no more, no more, no more.
รถที่ได้รับความนิยมมากที่สุดใน C segment
กับกระแสการเปิดตัวที่ร้อนแรงที่สุด
กับ Honda Civic FC
สี่
วันนี้พบกับคู่สี
ซู
ซูโม
โม่
่
แถวแนว
ห่างหายไปนาน
ครับผม
กลับมาแล้ว
ผมกลับมาแล้วพร้อมกับ รถยอดนิยม
rare item rare item
และ ของหายากแต่หาได้
เนาะวันนี้
แรงยังไงครับพี่การ์ดของพี่รัฐพี่การ์ดแรงไงครับ
ของผมเป็นเจ้า FC 1.5 Turbo RS
Turbo RS ด้วย ดูภายนอกนี่มันเหมือนกันมากเลยนะพี่นะ
ขายกันพี่แต่ว่าของแต่งผมเพียบ ออปชั่นเพียบ
โอเค
ของพี่อะไร
ไปดูกัน ของพี่เป็น ตัว minor change นะครับ
เป็นตัว Civic EL
ใช่ครับเป็น EL minor change
Minor Change ก็เท่ากับมีออปชั่นเพิ่ม
ใช่
พวก LaneWatch เนาะแม็กก็ลมควันไปแล้ว
ใช่ ได้ปีใหม่กว่าแต่เครื่องคนละตัวกัน
ดูของผมกันไหม
ดูของพี่การ์ดก่อนเลยครับ
น่ะเจ้าตัว Turbo RS เนี่ยมันจะได้มากับกระจังหน้าสีดำนะครับ
ดำโครเมียมเอ้ยเป็นดำนะครับไม่ใช่โครเมียม
ใช่ นี่คันนี้เป็นรถปี 2018 นะครับ แล้วก็ไฟหน้าเป็นแบบ LED เรียงแถวละ
เป็น LED เรียงแถวแล้วโอ้โหดูตอนคืนนี่สวยนะ
แม็กเดิมๆเลยฮะแม็กของ Turbo RS ก็ต้องเป็นลายนี้นะครับ ยอดนิยมมากแล้วก็มาไฟหูช้างเป็น LED แล้ว
อ๋อ
มี LaneWatch ให้นะครับ มือจับโครเมียมก็จะแบบโอ้โหสีเทากัน
อันนี้เลนวอชนี่ไว้ใช้ทำอะไรครับพี่การ์ด
ไว้ดูรถข้างๆนะครับ จากปกติเราจะดูหูช้าง
อ่าฮะ
ทีนี้มันมีกล้องแล้วดูจอได้เลยสำหรับผู้หญิงเนี่ยนิยมมาก
อ๋อโอเค ก็คือเวลามีรถเนี่ย มันก็จะคอยเตือนเนาะ
แซง ถูกต้อง
ว่ามีรถอยู่ใช่ไหมใช่ไหม
มันจะมีกล้องให้ดูเวลาเลี้ยวซ้ายเนี่ยเขาเรียกมุมอับนะครับไอ้กล้องเราจะเห็นได้ชัดเลยสปอยเลอร์หลังนี่ของแท้นะฮะ RS ต้องเป็นทรงนี้เท่านั้น
อ๋อโอเคโอเค โอเค ครับ จากโรงงานเลยนะ
ถูกต้องฮะโลโก้ก็โอ้โหต้องมี RS อยู่แล้วเนี่ยเขาบอกว่า
วัยรุ่น 90
ใบบั้นท้าย Civic เนี่ยมันต้องเป็นตัว C
อ๋อ
FC ดูภายในหน่อยมะ
ได้เลยครับ
ว่าเจ้าเทอร์โบมีอะไรบ้างเจ้าตัว
มา
Turbo RS เนี่ยก็จะมากับภายในดำ
ฮึ ครับ
นะครับโอ้โหคอนโซลเขาเรียกว่าที่ยอดนิยมเนี่ยแบบ Civic เนี่ยสวยมาก
กลิ่นใหม่ยังอยู่เลยนะ
ยอดฮิตใช่ นะครับเวลาปรับลดวิทยุแล้วเนี่ยใช้เป็น touch screen แล้วนะ
มาก
แล้วตรงนี้รูดได้ multi มีบลูทูธให้นะครับนี่พี่ นี่คือเจ้าตัว LaneWatch นะฮะเห็นไหมเวลาแบบโหมอไซค์แซงซ้าย
อืม อ่า
คุณผู้หญิงแบบไม่ชอบมองมองไม่เป็นบ้างล่ะ
อ่าฮะ
ดูจากกล้องนี่แหละนะครับ แล้วมาอย่างกับกล้องถอยหลังอีก
โอเค
นี่กล้องถอยหลังเนี่ยปรับได้ 3 ระดับ
โอเค
นะครับอันนี้มุมกว้างกลางหน่อยแล้วก็ แบบจอดชิดนะครับ
อ๋อ
ไปตามตลาดใช
มุมสูง ดูมุ่มสูง
โอเค แอร์ก็เป็นแบบ digital control แล้วเห็นไหม
อ่าฮะ
นี่จุดเด่นสำคัญของ RS ดูง่ายๆพี่ หน้าจอจะเป็นสีแดง เรือนไมล์จะเป็นสีแดง
อ๋อมันดูเป็นโทนแบบว่าสปอร์ตนะ
ใช่แล้วเบาะเนี่ยมีเป็นเบาะไฟฟ้า8 ทิศทางแล้วเห็นนะ
นี่นะใช่ไหม อ๋อไม่ แปดทิศทาง
พ่วงนั่งก็จะต่ำหน่อยก็ออกสปอร์ตไปเลย
อ่า สบายนะพี่กัส
เดี๋ยวไปดูบล็อกเครื่องยนต์บ้างนะเขาบอกว่าเฮ้ยเห็นบล็อกเจ้า Civic นี้มารุ่นตั้งแต่อะไรนะ ตั้งแต่ Dimension
อ่าฮะ
นะ มันมาเปลี่ยนก็โฉมนี้แหละฮะ FC นะครับ
เอาเหรอ
ใช่
หรือว่าใช้มาเป็น10 ปีแล้วเหรอ
ถูกต้อง แล้วก็นี่เปลี่ยนโฉมมาเป็นนี่ บล็อกเครื่องยนต์ของ
อ่าฮะ
เจ้าตัวเทอร์โบนะฮะเป็นเครื่อง1,500ละ
อือหือ อือหือ
อัตราการเร่งผมบอกเลยไม่น้อยกว่า1,800แต่ประหยัดมากขึ้น
อ๋อ
นะครับ
ซีซี1,500ซีซี
ถูกต้องแต่มีเทอร์โบ
ภาษีก็ถูกด้วย
ถูกต้องฮะ
ใช่ไหม ภาษีประจำปีก็ถูกด้วยอ๋อ
เรียกว่าเจ้าตัวนี้ประหยัดมาก รีบจับรีบจองนะฮะ ตอนนี้เรา
ของหายากนะครับ
หายากมากแล้วเข้ามาแบบสวยๆและเดิมๆเลย
นี่ นะ
เดี๋ยวดูของพี่ตั้มบ้าง
รถเดิมๆเลย
อันนี้สีเขาเรียกว่าสีอะไร
สีโรงงานเลยสีเทาดำ
สีเทาดำ
ใช่ครับ
แต่ของพี่ได้อะไรบ้าง
ภายนอกเนี่ย มันก็คือเป็น option จริงๆ option คล้ายๆกันเลยเพียงแต่ว่ากระจังหน้าเนี่ยมันจะเป็นโครเมียมเนาะ
ออกเป็นโครเมียม
จะเป็น EL จะเป็นโครเมียม
ก็ไฟ
ก็ไฟเนี่ยจะไม่ได้เป็น LED
เป็นโปรเจคเตอร์
ขนาด แต่มีเป็นโปรเจคเตอร์แล้วนะครับไฟตัดหมอกอะไรมีให้ครบเลย
โอเค
เนี่ย
ก็เรียกว่ายังถ้า minor change ก็ยังคล้ายๆเดิมแหละ แต่เพิ่ม option
ใช่
ได้อะไรมานะ LaneWatch
มี LaneWatch
สีเทาเทาดำนี่ข้างในมีอะไรบ้างพี่ เปลี่ยนอะไรบ้าง
ตัวท็อปเนี่ย
เจ้าตัว EL
ตัวท็อปก็จะเป็นเบาะหนังนะเบาะหนังแท้โรงงานนะ
สีเบจ สีเบจ
ดูดิกลิ่นหนังยังมีอยู่เลยอ่ะเห็นไหมแล้วก็มีคลิป two-tone เป็นหนังแท้
ก็ option คล้ายกันนะครับ
อ่ะ
แต่เรือนไมล์เจ้าตัว EL เนี่ย มันจะเป็นเขาเรียกว่าสีฟ้า
อ๋อ
หน้าจอ touch screen ก็จะเปลี่ยนรูปแบบหน่อยเป็น minor change
ครับครับ
นะครับแล้วก็เหมือนล้อแม็กเนี่ย
อ่ะ
ปกติ EL ก็จะเป็นสีโครเมียมเนาะสลับดำ
จะเป็นสี จะเป็นสีบรอนซ์ธรรมดา
นี่เป็นสีเทากันละ
แต่นี่เป็นสีเทาแล้ว โอเค
อันนี้แอบเอาชุดแต่งมาแล้วเนี่ย
มีชุดแต่งนะ ตัวนี้มีโครเมียมนะ
คือ ได้มาอย่างไงเราก็ให้อย่างนั้นแหละ
ใช่
นะครับ แล้วก็มีสเกิร์ตเขาเรียกว่าสเกิร์ตนี่เป็นทรงโมดูโลนะ
คลิปมี trim โครเมียม
ผมจำไม่ผิด ค่างวดเป็นไงคันนี้
นะ 10,000เดียวครับ
10,000เดียว
ใช่
ออกห้างเท่าไหร่นะ
ออกห้างตีซะล้านหนึ่งตอนนั้น
เกือบล้าน
เกือบล้านแล้วของพี่การล่ะออกห้างเท่าไหร่ครับ
ผมออกห้างเนี่ย1,199,000เกือบ 1.2 ล้านค่างวดผมเนี่ย
1199 1.2 ล้าน โอ้โหนี่เท่า Accord
หมื่นต้นๆ เกือบเท่าแอคคอร์ดแล้ว
เท่า Accord ตัวเริ่มต้นเลยนะ
ตัวนี้แพงมากแต่บอกเลยซูโม่เอาเข้ามาขายไม่แพงฮะเจ้าตัวไอ้นี้ผมบอกขายอยู่ 689ฟรีดาวด้วย
โอเค อุ้ย อันนี้ ค่างวดพอๆกันเลยป่ะ
ค่างวดผมหมื่นต้นๆไอ้นี้จะถูกกว่าหน่อยถูกเขาเรียกว่าพี่ตั้มให้ได้ถูกกว่า100,000วะ
ถูกกว่า100,000
100,000
คือป้ายแดงเนี่ยต่างกันประมาณ300,000ได้เนาะ
โอ้ พอมาเป็นยูทปุ๊บ
แต่มือสองเนี่ยห่างกันแค่100,000 เดียว500ใช่
จริงๆเราก็จะตั้งห่างกันเยอะก็ได้แต่เราไม่เอาเนาะก็ไอ้นู้นก็แพงกว่าหน่อยนี่แพงกว่าเอาแค่100,000เดียวพอส่วนต่างนะครับ
ครับ ครับ สำหรับแฟนซูโม่นะ
ค่างวดใช่แล้วก็ฟรีดาวทุกคันเลย
ใช่
นะครับแล้วก็ใครอยากสนใจรุ่นไหนเรามีเพียบเลยช่วงนี้รถเข้าเยอะมาก
ใช่ครับเข้ามาเรื่อยๆเลย
นะครับไม่ว่าเจ้ายาริส Civic FC มีสีดำอีกนะ
เอาติส อ่าฮะ
มีอัลติส
สีดำเพิ่งมาวันนี้มีเอาติสม
แล้วก็ Xpander
ี Xpander
พวก HRV รถ7ที่นั่ง
ช่วงนี้ขายดีมาก
Fortuner นะครับ Mu X เรามีหมดนะ สวยสวยสวย
เดี๋ยวลองเปิดไฟหรี่ได้ปะ
เขามี daylight ให้เปิดไฟหน้าเลยพี่
มีปะ เปิดไฟ
นี่ไอ้นี่ไฟเลี้ยวไฟเลี้ยว โอเคนี่ ทุกดวงเนี่ยผมบอกว่าเป็น LED หมดฮะ
ไฟเลี้ยวก็ LED เหรอ
ใช่เป็น LED หมดฮะ
โอ้
แม้กระทั่งไฟตัดหมอกตัวนี้เป็น
สวยจัง
LED นะครับเขาเรียกว่าใครสนใจเนี่ยรีบทักเข้ามาเรามีช่องทางไหนบ้างพี่ตั้ม
Facebook นะครับ Line แอด
TikTok
TikTok
Line @ TikTok YouTube
ใช่ครับแล้วก็ YouTube
นะครับ พิมพ์คำว่า Sumo Car ขึ้นหมดเลย
ใช่ครับ
นะครับทุกช่องทางแล้วกันเนาะฝากเจ้า2คันนี้ด้วยแล้วกัน
ครับผม
รีบๆกันนะแป๊บเดียวเท่านั้นผมบอกเลย
ของหายากอยู่ได้ไม่นานนะ
ใช่วันนั้นก็เหมือนเปิดคลิปเปิดตัวไปแป๊บเดียวลูกค้ามาดูเลย
ปล่อยเลย
ใช่รีบจองกันหน่อยแล้วก็แพนไปหน่อยฮะสีดำสีดำคันนู้น
คันนี้เพิ่งเข้าคันนี้เพิ่งเข้า
เพิ่งเข้าเลยนะครับเดี๋ยวถ่ายรูปลงเพจให้ดูมาไงวันนี้ลาไปก่อนกับเจ้า2คันนี้3คันนี้แล้วกันแล้วก็อีกหลายๆคันเลย
นะครับ เทอร์โบ นะครับ
นะครับฝากด้วยแล้วกันกับคู่สี
ซู
ซูโม
โม่่
ไหนสตาร์ทโชว์หน่อย
นะ
นี่ฮะเดี๋ยวผมให้ดูกุญแจมันเป็นแบบว่า smart
กดยังไง
ใช่กดล็อก2ทีแล้วกดไอ้นี้
กดล็อก2 ทีแล้วก็กดอันนี้เหรอ
2ที 1 2แล้วกดนี้ค้างใช่ เป็นไงฮะเป็นไงฮะ ดูนะฮะ
เอาไม้ไปจ่อย
นี่ครับเป็นไงล่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
อันเนี้ยเขาเรียกว่าสมมุติ
แล้วมันอยู่ได้ไกลแค่ไหนพี่การ์ด
โอ้ประมาณเกือบ100 เมตร
อ๋อเกือบ100 เมตรผมนั่งกินกาแฟอยู่ร้อนๆรถตากแดดอยู่
ใช่ก็เหมือนแบบว่า ใช่ รถตากแดดไป
พอสตาร์ทปุ๊บแอร์มันก็ทำงานพอดีเนาะอ๋อโอเค
ห้าง แอร์ทำงานเลยแต่ว่า อันนี้มัน safety ด้วยนะ
อ่า
เวลาสตาร์ทเสร็จขโมยไปไม่ได้
อ่า
มันต้องเอา keyless ไปใกล้ๆแล้วกดสตาร์ทอีกที
ต้องไปอยู่ใกล้ๆอ๋อ
ใช่เขาเรียกว่า warm เครื่อง warm แอร์ไปด้วย
อ่าเปิดประตูเข้ามาแอร์เย็นฉ่ำ
ใช่ เย็นฉ่ำหวานเจี๊ยบไปแล้วฮะ
สบาย สบายไปก่อนครับ